ปัญหาที่ยากยิ่งประการหนึ่งก็คือวินัย และวินัยเป็นสิ่งที่ซับซ้อนอย่างยิ่ง สังคมมักมีความรู้สึกว่ามันต้องควบคุมหรือจัดวินัยให้แก่ประชาชน มันจะกำหนดความคิดของคนให้เหมาะสมกับแบบแผนทางศาสนา ทางสังคม ทางจริยธรรม และทางเศรษฐกิจ วินัยเป็นความจำเป็นหรือไม่ กรุณาตั้งใจฟัง อย่าเพิ่งตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ พวกเราในขณะที่ยังเยาว์รู้สึกว่าไม่ควรมี เราควรได้รับอนุญาตให้ทำทุกอย่างตามใจปรารถนา และเราคิดว่าสิ่งนี้คือความอิสระ แต่การพูดเพียงว่าเราควรหรือไม่ควรมีวินัยนั้น หรือเราควรมีอิสระนั้น มีความหมายแต่เพียงเล็กน้อย หากเรายังไม่เข้าใจถึงสาระอันลึกซึ้งของวินัย นักกีฬาที่มีชื่อเสียงดีเด่น จะสร้างวินัยให้แก่ตัวเองตลอดเวลาใช่หรือเปล่า ความรู้สึกเป็นสุขจากการเล่นกีฬา และความต้องการทำให้ร่างกายแข็งแรงทำให้เขานอนแต่หัวค่ำไม่สูบบุหรี่ รับประทานอาหารที่เหมาะสม และพยายามสังเกตแนวทางของการเกิดสุขภาพที่ดี วินัยของเขาไม่เป็นการถูกบังคับหรือ เป็นการก่อให้เกิดความขัดแย้ง แต่เป็นไปอย่างธรรมชาติจากความสุขในการได้เล่นกีฬา วินัยนั้นจะช่วยเพิ่มหรือบั่นทอนพลังของมนุษย์ มนุษย์ทั่วโลกไม่ว่าจะอยู่ในศาสนาไหน หรือปรัชญาอะไรก็ตาม จะสร้างวินัยให้แก่จิตใจ ซึ่งหมายถึงการควบคุม การต่อต้าน การปรับตัว และการเก็บกด หากวินัยช่วยเพิ่มพลังให้แก่มนุษย์ นั่นย่อมเป็นสิ่งที่มีค่า มีความหมาย แต่หากมันจำกัด หรือกักขังพลังของมนุษย์ มันก็มีอันตราย และมุ่งไปในทางทำลาย พวกเรามีพลังแห่งชีวิตด้วยกันทุกคน แต่คำถามมีว่า ในการสร้างวินัยนั้น เราสามารถนำพลังแห่งชีวิตมาใช้ได้อย่างสมบูรณ์เต็มที่หรือไม่ หรือวินัยจะทำลายพลังที่เรามีอยู่ทั้งหมด ข้าพเจ้าคิดว่าคำถามนี้มีสาระน่าสนใจไม่น้อยเลย ผู้คนมากมายไม่ได้ใช้พลังแห่งชีวิตของเขาให้เต็มที่ และด้วยพลังเพียงเล็กน้อย ในไม่ช้า เขาก็ถูกจำกัด ถูกทำลายโดยการควบคุม โดยการขู่เข็น โดยข้อห้ามจากสังคมของเขา โดยผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการศึกษา ดังนั้นสิ่งที่เขาทำได้ก็คือการเลียนแบบ และเป็นประชากรที่ขาดความกระตือรือร้น และวินัยสามารถช่วยสร้างพลังให้มากขึ้น แก่ผู้มีพลังชีวิตเพียงเล็กน้อยนี้ได้ไหม วินัยสามารถช่วยให้เขามีชีวิตที่อิ่มเอิบและสมบูรณ์ได้หรือไม่ เมื่อยังอยู่ในวัยเยาว์อย่างเช่นตอนนี้ ท่านจะเต็มไปด้วยพลังใช่ไหม ท่านต้องการเล่น ต้องการวิ่ง ท่านต้องการพูดคุย ท่านไม่นั่งอยู่นิ่งๆ ท่านเต็มไปด้วยชีวิตชีวา แต่ต่อมาเมื่อโตขึ้น ครูก็จะเริ่มสอน และการจำกัดพลังของท่านก็เริ่มขึ้น โดยการกำหนดระเบียบ โดยการจัดทิศทาง และในที่สุด ท่านก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีพลังเหลืออยู่เพียงเล็กน้อย และในไม่ช้าก็ถูกทำลายโดยสังคม ซึ่งมักบอกท่านว่า ท่านต้องเป็นประชากรที่ดี ท่านต้องมีพฤติกรรมอย่างนี้เท่านั้น ด้วยการศึกษาและการบังคับจากสังคม พลังที่ท่านมีอยู่ จึงถูกทำลายลงไปทีละเล็กทีละน้อย พลังที่ท่านมีอยู่จะมีมากขึ้นได้หรือไม่โดยวินัย หากท่านมีพลังเพียงเล็กน้อย วินัยสามารถเพิ่มมันได้หรือไม่ หากทำได้ เมื่อนั้น วินัยก็เป็นสิ่งที่มีความหมาย แต่หากมันทำลายพลังที่มีอยู่ เราก็ควรละทิ้งการสร้างวินัยไปเสีย พลังที่เรามีอยู่เป็นอย่างไร พลังนี้ก็คือการคิด ความรู้สึก ความสนใจ ความกระตือรือร้น ความอยากได้ ความปรารถนา กิเลส ความทะเยอทะยาน ความเกลียดชัง การวาดรูป การสร้างเครื่องจักร การเล่นกีฬา การพูดคุย การไปวัด การบูชา ทั้งหมดนี้เป็นการแสดงออกของพลัง พลังสามารถสร้างมายา สร้างการคดโกง และก่อให้เกิดความทุกข์ยากต่างๆ ความละเอียดอ่อนที่สุด และการทำลายมากที่สุด ล้วนเป็นการแสดงออกของพลังมนุษย์เช่นเดียวกัน และกระบวนการควบคุมหรือจัดพลังเหล่านี้ เพื่อให้มันแสดงออกในทิศทางเดียวและปิดกั้นแนวทางออกอื่นนั้น เป็นความสะดวกของการควบคุมทางสังคม จิตใจจะถูกกำหนดตามลักษณะของวัฒนธรรม และเมื่อนั้น พลังจะถูกทำลายไปทีละเล็ก ทีละน้อย ดังนั้น ประเด็นของเราจึงอยู่ที่ว่า พลังของเราซึ่งบางคนก็มีมาก บางคนก็มีน้อย จะเพิ่มขึ้น จะสมบูรณ์มากขึ้นได้หรือไม่ และหากทำได้ จะมีวิธีการใด และพลังมีอยู่เพื่ออะไร พลังมีเพื่อสร้างสงคราม หรือเพื่อสร้างเครื่องบิน หรือเพื่อสร้างเครื่องจักร หรือเพื่อการแสวงหาคู่รุ หรือเพื่อการสอบ หรือเพื่อการมีลูก หรือเพื่อความกังวลอย่างไม่สิ้นสุดในปัญหาต่างๆ หรือมันสามารถให้ประโยชน์ และช่วยให้เราได้สัมผัสสิ่งลึกซึ้งและสูงส่งขึ้น หากจิตใจของมนุษย์ ซึ่งมีพลังอย่างใหญ่หลวงนี้ ไม่แสวงหาความจริง หรือไม่แสวงหาพระผู้เป็นเจ้า เมื่อนั้น พลังนั้นจะไปเป็นเพื่อการทำลาย และความทุกข์ยากจะเกิดขึ้น การแสวงหาความจริงต้องการพลังอันยิ่งใหญ่ และหากมนุษย์ไม่กระทำสิ่งนี้ พลังของเขาก็กระจัดกระจายออกไป เพื่อสร้างความคดโกง และเมื่อนั้น สังคมจึงต้องควบคุมเขา ทีนี้การนำหนทางให้พลังนี้ได้แสวงหาพระผู้เป็นเจ้าหรือความเป็นจริง จะเป็นไปได้ไหม เพื่อเขาจะได้เข้าใจสาระที่แท้ของชีวิต และไม่ถูกทำลายลงไปด้วยสังคม ท่านเข้าใจไหม สิ่งที่พูด ซับซ้อนเกินไปหรือไม่ มนุษย์เราโดยแท้จริงแล้วก็คือพลังงานลักษณะหนึ่ง และหากไม่สามารถแสวงหาความจริงได้ พลังนี้ ก็จะเป็นไปในทางทำลาย เพราะฉะนั้น สังคมจึงควบคุมและกำหนดผู้คน ซึ่งทำให้กลายเป็นการจำกัดพลังเหล่านี้ สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นกับผู้ใหญ่ทั่วโลก บางที ท่านอาจจะสังเกตเห็นความจริงประการหนึ่งว่า เมื่อท่านต้องการทำอะไรอย่างแท้จริง พลังอย่างเข้มแข็งก็จะเกิดแก่ท่าน เมื่อท่านให้หัวใจแก่การเล่นกีฬา พลังยิ่งใหญ่ได้เกิดขึ้นแก่ท่านใช่หรือไม่ และพลังนั้นเองจะควบคุมตัวมันเอง ดังนั้น ท่านไม่จำเป็นต้องอาศัยวินัยจากภายนอกเลยใช่หรือไม่ ในการแสวงหาความจริง พลังจะสร้างวินัยให้แก่ตัวของมันเอง ผู้แสวงหาความจริงอย่างสมัครใจจะเป็นประชากรที่ดี แต่อาจจะไม่เป็นไปตามแบบที่สังคมหรือรัฐบาลได้กำหนด ดังนั้น นักเรียนและครู จำเป็นต้องทำงานด้วยกัน เพื่อการพัฒนาพลังนี้ เพื่อการแสวงหาความจริง แสวงหาพระผู้เป็นเจ้า และแสวงหาสัจธรรม ในการแสวงหาความจริง วินัยจะเกิดขึ้นเอง และเมื่อนั้น ท่านย่อมบรรลุสู่การเป็นมนุษย์ที่แท้ และเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ และไม่เป็นเพียงแค่ชาวฮินดู หรือชาวมุสลิมซึ่งถูกกำหนดโดยสังคมและวัฒนธรรมของเขา ดังนั้นแทนที่พลังของเราจะถูกกำหนดและถูกจำกัดอย่างที่เป็นอยู่ แต่โรงเรียนสามารถช่วยปลุกพลังนี้ให้เกิดขึ้น ในเยาวชน เพื่อการแสวงหาความจริง เมื่อนั้น ท่านจะพบว่า วินัยจะมีความหมายซึ่งแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เหตุใดในบ้าน ในห้องเรียน และในที่พัก ท่านมักถูกบอกให้ทำอย่างนั้น ให้ทำอย่างนี้ คำตอบก็คือ เพราะพ่อแม่ ครู ซึ่งก็เหมือนกับคนอื่นๆในสังคม ไม่รู้ว่ามนุษย์เรานั้น เกิดมาเพียงเพื่อจุดประสงค์ประการเดียว นั่นคือการแสวงหาความจริงหรือพระผู้เป็นเจ้า หากนักการศึกษากลุ่มเล็กๆสักกลุ่มหนึ่ง พยายามเข้าใจ และให้ความสนใจของเขาทั้งหมด แก่การแสวงหานี้ เขาอาจจะสร้างการศึกษาแบบใหม่ ซึ่งทำให้เกิดสังคมใหม่ขึ้น ท่านเคยสังเกตบ้างไหมว่า คนรอบข้างของท่านนั้น จะมีพลังเพียงน้อยนิด ในที่นี้รวมถึงบิดามารดาและครูของท่านด้วย เขากำลังเสื่อมลงช้าๆ แม้ร่างกายจะยังไม่แก่ แต่เพราะเขา ถูกบังคับให้ยอมตามสังคม ท่านคงเห็นแล้วว่า เมื่อปราศจากความเข้าใจในจุดประสงค์ดั้งเดิม นั่นคืออิสรภาพของจิตใจ เพื่อนำให้เกิดศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ เช่นเดียวกับที่มนุษย์ใช้สร้างเรือดำน้ำ ปรมาณู หรือเครื่องบิน ที่มนุษย์ใช้เขียนบทกวี หรือบทประพันธ์อย่างไพเราะเพราะพริ้ง และที่สามารถช่วยสร้างให้โลกนี้สวยงาม และทั้งยังสามารถทำลายล้างโลกนี้ด้วย หากปราศจากเป้าหมายดั้งเดิม ซึ่งหมายถึงการแสวงหาพระผู้เป็นเจ้า หรือความจริง พลังงานเหล่านี้ จะเป็นไปอย่างทำลาย และสังคมจะฉวยโอกาสบอกว่า เราจำเป็นต้องกำหนด และควบคุมพลังของมนุษย์ ดังนั้นสำหรับข้าพเจ้าแล้ว สาระของการศึกษา ต้องได้แก่การปลุกพลังนี้ให้เกิดขึ้น เพื่อการแสวงหาความดีงาม ความจริง หรือพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งทำให้บุคคลเป็นมนุษย์ที่แท้ และมีประโยชน์ต่อสังคม แต่วินัยซึ่งปราศจากความเข้าใจเช่นนี้ จะไร้สาระและเป็นการทำลาย แต่เมื่อท่านได้รับการศึกษาอย่างดี จนกระทั่งว่า เมื่อจบจากโรงเรียนไปแล้ว ท่านมีชีวิตอย่างเต็มที่ และด้วยกำลังสติปัญญา และด้วยพลังในการแสวงหาความจริง เมื่อนั้น ท่านจะไม่ถูกกลืนไปในสังคม ท่านก็จะไม่ถูกจำกัดหรือทำลาย และดังนั้น จึงสามารถมีชีวิตได้อย่างเป็นสุขตลอดชีวิต และเช่นเดียวกับกระแสน้ำ ซึ่งก่อให้เกิดตลิ่งทั้งสองข้าง เพื่อรักษาแม่น้ำไว้ พลังในการแสวงหาความจริง จะสร้างวินัยให้เกิดขึ้นด้วยตัวมันเอง โดยไม่มีการบังคับจากภายนอก และเช่นเดียวกับแม่น้ำที่ไหลไปพบกับทะเลใหญ่ พลังอันอ่อนโยนนั้น จะค้นพบอิสระด้วยตัวของมันเองเช่นกัน